ภารกิจนะครับข้อเรียกร้องทั้งสามข้อก็ยังเหมือนเดิม ความเข้มแข็ง ของการต่อสู้ในช่วงที่อยู่ในคุก แล้วก็ของคนที่อยู่ข้างนอกนะครับ เป็นเป็นแรงผลักดัน ให้พวกเราได้ตระหนักนะครับว่า บ้านเมืองเรามันมีปัญหาจริงๆและเราก็จะร่วมกัน ต่อสู้นะครับเพื่อสู่เส้นชัยให้มันจบที่รุ่นเราขอบคุณครับ
ไม่ครับไม่
ให้ลด
สามนิ้วหน่อยนนท์สามนิ้วหน่อยสามนิ้วหน่อยนนท์สำหรับ ตัวไม้เองนะครับก็ไม้ก็ยังเป็นไม้ครับไม้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปได้ครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไม้ไปได้ครับผม
รักไม้กับพี่อานนท์นะคะ
เดี๋ยวเราจะใช้เสียงไม่นานนะครับเพราะว่ามีคนไข้อยู่เยอะมาก
โอเคค่ะ
คำถามคลาสสิกอาหารมื้อแรกของแต่ละคนอยากทานอะไรครับแม่แม่
ใส่จุ
ใส่จุ
ใส่จุบ่
ใส่จุผมก็คงกินลาบครับ
กินก้อยไหมคะ
พิเศษนะครับสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ของธรรมศาสตร์ด้วยนะครับที่ดูแลเป็นอย่างดี คุณพยาบาลก็ส่งข้าวส่งน้ำนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณหมอที่ราชทัณฑ์ด้วยนะครับที่ ช่วยวินิจฉัยโรคนะครับว่ามันมี เป็นโควิดแล้วก็มันลงปอดแล้วก็รีบส่งมาที่ธรรมศาสตร์นะครับ ก็ถือว่า ติดคุกสี่เดือน แล้วก็เป็นโควิดเดือนหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นชีวิตที่คุ้มค่า
แล้วตอนนี้อาการเป็นไงบ้างฮะ
หายแล้วครับหายแล้ว
หายหายเด็ดขาดหรือว่าไงฮะ
หายขาดแล้วครับแต่ว่าก็คงต้องพักฟื้นสักระยะหนึ่งนะครับเพราะว่าโควิดมัน มันมันลงปอดทั้งสองข้างครับ
ได้ติดตามข่าวสารแล้วไหมครับในกลุ่มพลเมืองโต้กับคุณพันศักดิ์ศรีเทพต่างๆก็ยืนอีกครั้งจากกิจกรรมมันก็กระจายไปหลายประเทศหลายจังหวัด ได้ติดตามข่าวได้รับทราบบ้างไหมครับจากสื่อสารได้
ผม ผม ตามข่าวนะครับ คือเวลาผมเห็นภาพของพี่น้องที่ต่อสู้ข้างนอกทั้งพลเมืองโต้กลับทั้งรีเดมแล้วก็ ป้าๆที่ช่วยมายืนปล่อยพวกเราเนี่ยมัน มันทำให้ตื้นตัน
จืดจืด
เรารู้ว่ามันมีกล้องวงจรปิดจับอยู่แล้วก็แบบต้องเดินเข้าไปในห้องน้ำไปแอบแบบ มันน้ำตาซึมฮะ เพราะเห็นทุกคนต่อสู้แล้วก็
ไม่ได้หน้า
ไม่ไม่ย่อท้อมันทำให้คนข้างในมันมีกำลังใจในการต่อสู้ครับ
นะคะที่สิบสามกำลังมา
ก็ หลายๆคนทักว่าอ้วนขึ้นนะครับก็อ้วนขึ้นจริงๆเพราะว่ากินอิ่มนอนหลับนะก็บอกแล้วว่าอยู่ข้างนอกอยู่ข้างในก็เป็นนักต่อสู้เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรที่จะมาเปลี่ยนเราไปได้แล้วครับแล้วก็อยู่ข้างนอกอยู่ข้างในก็ไม่ได้หงอเหมือนกันครับ
ไม่มีความรักใช่ไหม
อะไรนะครับ
มีความรัก
เรื่องความรักมันเป็นเรื่องวิถีของคนที่จะอยู่รอดนะครับผมจริงๆแล้วใครไม่มีใครไปนั่งเศร้าอยู่ข้างในนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องกลบเกลื่อนด้วยความรักไม่ว่าจะอยู่ภายนอกหรือภายในความรักก็มีอยู่เสมอๆครับทุก
เก่งมากกล้ามากขอบใจ
เอ่อร่างกายของไม้เอ่อ เป็นปกตินะครับ แล้วก็
อานนท์หันหน่อย
ไม่ได้ลงปอดแบบอานนท์นะครับเอ่อแล้วก็จริงๆอาการ
อานนท์
ค่อนข้างที่จะกลับมาปกติแล้ว แต่ก็ยังต้อง กักตัวให้ครบ ยี่สิบแปด วันเนาะตามที่คุณหมอสั่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเชื้อที่เราได้รับมาเนี่ยมัน มีการหลบซ่อนอยู่อีกหรือเปล่า อย่างนั้นก็ต้องกักตัวให้ครบตามที่คุณหมอกำหนด
แล้วต่อไปนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรทำหรือเปล่าฮะ
เอาคำถามไหนก่อนดีครับ
วันนี้ฮะ
ทำไมนะครับ
ยังจะเคลื่อนไหวต่อไปยังไงบ้างครับ
เอ่อการเคลื่อนไหวมีแน่นอนครับ ต่อไปยังไงต้องติดตามชมอีกครั้งนะครับ แต่พวกเราก็ต้องขอกลับไป เอ่อเขาเรียกว่าตามข่าวที่พวกเราไม่ได้รับนะครับณขณะที่เราอยู่ในเรือนจำนะครับ เราก็จะพยายามตามข่าวแล้วก็ติดตาม การทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของฝ่ายใดก็ตามนะครับ ก็พยายามจะตามข่าวให้เร็วที่สุด แล้วก็ การเคลื่อนไหวมีอยู่แน่นอนครับ ไม่บอกแล้วอย่างเพื่อให้ทุกคนมั่นใจว่าเราไม่เปลี่ยนไปแน่นอนแล้ว เราไม่ลด สิ่งใดเด็ดขาดไม่มีการสร้างเพดานให้ตัวเองอีกแล้วนะครับ เราจะ รักษาความกว้างความไกลความไปได้ในหัวข้อในข้อเรียกร้องของเรา อย่างนี้ต่อไปนะครับ จะไม่มีการสร้างอะไรมาคุ้มพวกเราอีกแล้ว จะไม่มีอะไรมากั้นพวกเราอีกแล้วนะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมอุดมการณ์เดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผม
อยากให้ พี่น้องนะครับช่วย ติดตามเพื่อนเราอีกสองคนนะครับ ที่ยังไม่ได้ออกมาก็คือ คุณจัสตินนะครับ จัสตินเขาได้รับประกันตัวในคดีแรกแล้วนะครับแต่ว่ามันเหลืออีกสองคดี ซึ่งทางทนายความก็จะเร่งประกันตัวภายในวันพรุ่งนี้ให้จัสตินเขาได้ออกมาข้างนอกเพราะว่าเราก็รู้ว่าบรรยากาศในเรือนจำตอนนี้โควิดกำลังระบาดอยู่นะครับอีกน้องอีกคนนึงคือน้องแซมนะครับ ซึ่งน้องเขาไม่ได้มีสัญชาติไทยนะครับเขาเกิดบนแผ่นดินไทยนะครับแต่ว่าเขาเป็นเป็นเด็กที่ตกหล่นนะฮะซึ่งคนแบบเนี้ยในประเทศไทยมันเยอะมาก โดยเฉพาะตามตะเข็บชายแดนหรือว่าในกรุงเทพนะครับที่พ่อเป็นคนไทยแต่ไปมี ภรรยาเป็นคนต่างชาติ แล้วก็ตกหล่นการตำรวจไป ก็คงต้องรีบประกันตัวออกมาเพราะว่าแซมก็ติดติดโควิดเช่นกันนะครับ ก็ จะต้องเร่งประกันตัวกันออกมานะครับ ส่วน คดีของกลุ่มราษฎรแล้วก็กลุ่มที่ออกมาเคลื่อนไหวด้วยกันเนี่ย พวกเราก็ ใช้กองทุนนะครับ แล้วก็ประกันตัวออกมา ไม่ว่าจะเป็นแถวหนึ่งแถวสองคนที่มีสปอตไลท์จะเรียกว่าคนที่ปราศัยหรือว่าคนที่เคลื่อนไหวธรรมดา เราจะยืนยันว่าเราจะประกันตัวออกมาทั้งหมดนะครับ เพื่อออกมาร่วมต่อสู้นะครับ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ เพราะว่าเส้นชัยมันรอเราอยู่ข้างหน้านะครับ อีกไม่ไกลนะครับ อีกไม่ไกลจริงๆ
ใช่ค่ะ อีกไม่ไกล
ขอบคุณนะครับ
ครับ ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองค่ะ
พวกเราจะมอบเพลงนะฮะประชาชนที่รักอานนท์รักไมค์แล้ววันนี้มารอรับกันอย่างยาวนานแล้วก็อยากจะร้องเพลงให้อานนท์เชิญครับ
นี่อย่าบัง
ห่างคอยแสง
ดวงดาวน้อย คิดถึงไหมนะ ที่เจอไหมที่รามล่าสุด
เด่นราวไกลแสนไกล ดัง โคมทองส่องเรืองรุ่งในหทัย เหมือนโคมไฟ ส่องนำจากพวกทุกคน พายุฟ้า คลื่นโครม คุกคาม เดือนลับยาม แผ่นดิน มืดมน ดาวศรัทธา ยังส่องแสงเบื้องบน ปลุก หัวใจ ปลุกคนอยู่มิไหว ขอ ยกยืนทุกยากความน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทาย แม้พื้นฟ้า มืดดับเดือนลับละลาย ดาวยังพลาย ศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ดาวยังพลาย อยู่จนฟ้ารุ่งราง
ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง
แสงดาวแห่งศรัทธาเป็นภาพ น้องไม้อานนท์ วันนี้
ก็ไมค์กับอานนท์ได้รับการปล่อยตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไหนอ้วนขึ้นนะดีใจ
ไปพักผ่อนไปพักผ่อน
นายโชคดีค่ะ
เมื่อสุริยนต์
ไม่แม่มารับนะ
สุนทยา
อ้าวลองต่อสิอะไร เจ๊ดูดิ พี่ธานี น้องอ้วนขึ้นทุกคน
อืม
ใช่อ้วน คุณหมอลากันตรงนี้เลยนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เป็นอันว่าทนายอานนท์กับไม้ได้รับการปล่อยตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จากที่ผมไลฟ์สดนี้ก็ยืนยันได้แล้วนะว่าไม้กับทนายอานนท์ก็ยังยืนยันที่จะสู้ต่อไปครับ ก็ไม่มีการที่จะลดนะฮะ ก็จะดำเนินการเคลื่อนไหวต่อไปแต่ช่วงนี้ไม้กับอานนท์ก็ต้องขอไปพักตัวก่อนนะครับ
ที่เรา ทำกันมาก็ ถึงบรรลุแล้วครับนับจากนี้ก็ให้ทุกคนพักผ่อนร่างกาย
ก็เป็นสิ่งที่ดีใจครับที่เราได้ ได้รับการประกันตัวของของเพื่อนเราออกไปนะครับทั้งสองคนนะครับ
ไม่ไปไหนเลยตอนนี้เต็ม ช่องไหน ช่องที่เห็น
ช่องแก่รู้ครับ อยากกินแต่มุ่ง
โชคดีครับขอบคุณมากครับพี่ โชคดีครับคุณสุนยศครับ
ตัวเล็กน้อยไปแล้ว
เออเก่งไอ้ตะเล็ก
จ้าเดี๋ยวซอยดูอาจารย์